ร้านนี้อาหารอร่อยมากเลยคุณปอว่าไหมคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
ไปครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
ฮะ ไปส่ง ไหนอะคะรถคุณฉันยังไม่เห็นรถคุณเลยอะ เห็นก็แค่ตุกๆคันนี้ค่ะ
ก็นี่แหละครับรถผม ไปเร็วสิครับ มาเร็วสิครับ เดี๋ยวผมต้องไปรับลูกค้าต่อ
นี่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยฮะเฮ้ยนี่แก แกหลอกฉันเหรอฮะ ไม่จริง
หลอก อะไรครับคุณอะไร ใครไปหลอกคุณครับ
ก็แกไงหลอกฉัน
ฮะ ผมเหรอ
สรุปแกเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะใช่คนที่แม่ฉันนัดมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ ก็นี่ไงครับ ผมคนขับตุ๊กตุ๊ก ผมไปหลอกคุณตอนไหนครับ
นี่แกยังกล้ามาพูดดีอีกเหรอฮะนี่แกเป็นแค่ไอ้กระจอกขับรถตุ๊กๆใช่ไหม แกนี่ มันเลวจริงเลยกล้าดียังไงมาหลอกฉันกับแม่เนี่ย แม่ฉันนี่ก็เชื่อคนง่ายจริงๆฉันก็คิดว่าแม่ฉันอะเลือกไว้ดีแล้วซะอีกโถฉันก็เผลอไปนั่งกินข้าวกับไอ้คนกระจอกแบบแกเนี่ยตั้งนานสองนาน แกรออยู่นี่นะเดี๋ยวฉันจะไปแจ้งตำรวจ
เฮ้ยเดี๋ยวครับคุณเดี๋ยว คุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นะครับ
นี่ปล่อยฉันนะฉันจะไปแจ้งตำรวจไป นี่ฉันบอกให้ปล่อยไงนี่
เกิดอะไรขึ้นครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คุณคะช่วยฉันด้วยค่ะ ไอ้คนขับรถตุ๊กๆเนี่ยมันหลอกลวงฉันค่ะและยังไม่พอแค่นั้นนะคะมันลวนลามฉันด้วยค่ะมันจับฉันไม่ปล่อยเลยค่ะ
เฮ้ยเปล่านะครับ ผมไม่ได้ลวนลามเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆครับ
อ่าครับครับ ว่าแต่ คุณนี่น่าคุ้นๆจังเลยนะครับใช่คุณว่าที่ทำงานอยู่บริษัท เจ พี ซี ไหมครับ
ค่ะฉันทำงานที่นั่นแล้วนี่คุณรู้ได้ยังไงคะ
อ่าผมก็ทำงานที่นั่นเหมือนกันครับแต่เราน่าจะอยู่คนละแผนกก็เลยไม่ได้เจอกันตรงๆ แต่ผมก็เห็นคุณหลายครั้งแล้วนะครับ
งั้นเหรอคะ แล้วนี่รถคุณเหรอคะ ไหนๆเราก็ทำงานที่บริษัทเดียวกันแล้วคุณไปส่งฉันหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผมก็กำลังจะเข้าบริษัทเหมือนกันงั้นคุณติดรถผมไปก็ได้ครับ
ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉันจากไอ้โรคจิตเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไปครับ
นี่มันอะไรกัน ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ คุณนี่ทั้งหล่อทั้งรวย ดูดีมีระดับมากกว่าพนักงานทั่วไปอีกนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ ผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปนี่แหละครับ ไม่ใช่คนใหญ่คน
นี่แก แกตามฉันมาถึงนี่เลยเหรอฮะ แกต้องการอะไรอ่ะ คิดจะตามตื้อฉันเหรอ <laughs> นี่ฉันจะบอกอะไรให้รู้เอาไว้นะ คนอย่างฉันน่ะไม่เลือกคบคนอย่างแกหรอก ไอ้คนขับตุกตุก
เฮ้ยผมไม่ได้มาตามตื้อคุณนะครับ ผมแค่จะเอากระเป๋าตังค์มาคืนคุณก็คุณทำตกไว้อะ
นี่ นอกจากแกจะเป็นพวกหลอกลวงแล้วแกยังเป็นหัวขโมยอีกเหรอฮะ ถ้าของในกระเป๋าฉันหายนะแกโดนแน่ คงยังไม่ได้เอาอะไรไปสินะ แกรีบไปเลยนะ แล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก พวกคนจนนี่มันไม่น่าคบจริงๆเลย
คุณวาดครับ ไปว่าเขาแบบนั้นมันไม่แรงไปหน่อยเหรอครับ
ไม่หรอกค่ะ ฉันว่าเรารีบเข้าไปข้างในเถอะค่ะ ฉันไม่อยากอยู่ใกล้คนแบบนี้อ่ะ เอ๊ะ นั่นไอ้คนขับตุกๆนี่ ทำไมมันถึงมาขึ้นรถ บี เอ็ม เนี่ย เลขาประธานนี่ ทำไมถึง เอ๊ะ หรือว่า
ท่านประธานคะฉันเตรียมเอกสารไว้ในแฟ้มให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
อะไรกัน ท่านประธานเหรอ นี่ที่ฉันดูละครมา มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย นี่ทุกวันนี้ยังมีคนมาทดสอบสังคมบ้าบออะไรอีกเหรอ ไม่เชื่อหรอก ฉันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ถึงจะเชื่อ คุณเลขาคะ เมื่อกี้ท่านประธานอยู่ในรถเหรอคะ
อ๋อค่ะท่านประธานอยู่ในรถทำไมเหรอคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันแค่ไม่เคยเห็นหน้าเขา ฉันก็เลยถามดูเฉยๆอะค่ะ
อ๋อพอดีว่าท่านประธานเนี่ยเพิ่งลงมาดูแลบริษัทด้วยตัวเองก่อนหน้านี้ท่านประธานบริหารงานอยู่ที่บ้านไม่เคยเข้าบริษัทหรอกเธอก็เลยไม่เคยเห็นน่ะ เอ๊ะแต่ว่า เธอเป็นลูกสาวเพื่อนของแม่ท่านประธานไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ค่ะ ฉันไม่มีอะไรถามคุณแล้วอะค่ะแต่คุณไม่กลับบ้านเหรอคะ ร้ายนักนะท่านประธานคิดจะปลอมตัวหลอกฉันสินะ ฉันเล่นเกมปลอมตัวกับคุณก็ได้ดูสิ ว่าจะไปได้สักกี่น้ำ ฮัลโหลค่ะคุณปอใช่ไหมคะ
ครับ มีอะไรครับ
เออ เรื่องเมื่อเช้านี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันพูดจารุนแรงไปหน่อย คือว่าฉันตื่นเต้นนะคะฉันไม่เคยเจอใครที่พิเศษเหมือนคุณปอเลย เอองั้นเอางี้ไหมคะ คือเราลองมานัดเจอกันใหม่ดูอีกครั้งไหมคะ เผื่อเราจะได้ทำความรู้จักกันใหม่
อ๋อ ครับ เอางั้นก็ได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> แค่นี้ก็เป็นไปตามแผน ท่านประธานปอเสร็จฉันแน่ รู้จักวาสนาสดใสสุดสวยน้อยเกินไปแหละ <laughs> อารมณ์ดี ค่ะมาแล้วค่ะ นี่ เอาอีกแล้วเหรอคุณจะให้ฉันนั่งตุกๆอีกแล้วเหรอ
ครับ ก็ผมเป็นคนขับตุ๊กตุ๊ก
เอาอีกแล้วนะท่านประธาน อดทนไว้เพื่อผัวรวย ทนไว้
ไปไหมครับ
อ๋อไปค่ะไป
จับดีๆนะน้อง เฮ้ย ใครวะเนี่ย
โอ๊ยฉันเองค่ะ ก็เป็นเพราะรถตรงๆคุณนั่นแหละที่ทำให้ฉันสภาพเป็นแบบนี้ ขับรถอะไรก็ไม่รู้ลองใจอะไรก็ไม่รู้
ฮะ ลองใจอะไรครับ
ค่ะ แล้วนี่คุณจะไปไหนต่อไหมคะ ฉันต้องเข้าบริษัทอะค่ะ เก็บตังค์เลยไหมคะ
อ๋อครับได้ครับ นี่ครับ ฮะ หนึ่งพัน นี่มันอะไรกันครับ มันแพงเกินไปอ่ะผมไม่มีหรอก
ฮะ ไม่มีงั้นเหรอ นี่ครั้งที่แล้วคุณก็ให้ฉันจ่าย ครั้งนี้คุณยังจะให้ฉันจ่ายอีกเหรอ มันจะมากเกินไปแล้วนะ คุณจะไม่มีได้ยังไง
แล้วผมจะเอาอะไรไปมีล่ะครับ ผมก็เป็นแค่คนขับรถตุ๊กๆหาเช้ากินค่ำ วันๆผมขับได้แค่สองสามร้อยบาทเองแล้วผมจะเอาปัญญาที่ไหนไปจ่ายครับ และอีกอย่าง อาหารพวกนี้คุณก็เป็นคนสั่งมาทั้งหมดอ่ะ คุณก็จ่ายไปสิครับ
เฮ้ย นี่ท่านประธานเลิกทดสอบฉันได้แล้วค่ะ ฉันรู้หมดแล้วว่าคุณน่ะไม่ใช่คนขับรถตุ๊กๆ แค่ค่าอาหารแค่เนี้ยยังไงคุณก็จ่ายไหว คุณไม่ต้องมาทดสอบฉันให้เสียเวลาหรอกค่ะ
ประธาน ประธานอะไรครับ นี่คุณคิดเองเออเองไปหมดแล้ว อีกอย่างทำไมผมต้องทดสอบคุณครับคุณมีอะไรดีนักหนา
อืม
พอได้แล้วครับ
นึกว่าใครอย่ามายุ่ง นายมันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกอ่ะ นายคงยังไม่เคยเห็นเจ้าของบริษัทสินะ นี่ไง ท่านประธาน
ไม่ใช่หรอกครับเขาไม่ใช่ประธานบริษัทเรา ผมเนี่ยแหละประธานบริษัท
ฮะ นายเนี่ยนะ
กว่าจะเฉลยนะท่านประธานผมเกือบโดนน้ำราดแล้วไหมล่ะ
โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว นายไม่ใช่ประธานไม่ใช่คนขับรถตุ๊กๆแล้วนาย ไม่ใช่แค่พนักงานกระจอกธรรมดางั้นเหรอ เป็นอะไรกันเนี่ย
อืมรู้แล้วนะครับแม่ แม่เลิกทำแบบนี้ได้แล้วครับนัดคนนู้นคนนี้ให้ผมอยู่ได้ผมก็บอกแล้วไงครับว่าผมไม่ชอบ แล้วผู้หญิงคนนั้นประวัติเสียจะตายเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่นั่นมันลูกสาวเพื่อนฉัน ฉันมั่นใจ
แม่ไม่เชื่อผมใช่ไหมครับ งั้นถ้าผมทำให้แม่เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าเงินแม่ต้องยอมผมนะแค่นี้นะครับแม่ นี่นายปอ นายช่วยปลอมตัวไปเจอแม่นั่นแทนฉันหน่อยสิ
โอ้ยไม่เอาอะครับท่านประธานผมหมดยุคปลอมตัวไปแล้ว ท่านประธานก็ไปเองสิครับ
โอ้ยไม่ได้เรื่อง เออฉันปลอมเองก็ได้วะ ตายนี่ เฮ้ย นี่แหละฉันคิดออกแล้วนายปอมานี่เลยมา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 
โอ้ยอะไรกันครับท่านประธาน
ฉันจะให้นายปลอมตัวเป็นคนขับรถตุ๊กๆแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ นายต้องไปเดทกับแม่นั่นด้วย
ฮะ โอ้ยไม่เอาอะครับท่านประธานท่านประธานก็ทำเองสิ
ฉันเป็นประธานนะฉันขับรถตุ๊กๆไปที่ไหนล่ะ อีกอย่างนะถ้านายไม่ทำฉันจะไล่นายออก
ท่านประธาน
เอาเอานี่ไป
อืม ทำให้ก็ได้ นี่รักหรอกนะเนี่ยทำให้นะท่านประธาน
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ ฉันยังเห็นคุณปอไปขึ้นรถ บี เอ็ม อยู่เลยแล้วคุณเลขาก็เรียกเขาว่าท่านประธานด้วย
ที่คุณเห็นหน้าบริษัทก่อนโทรหาปอใช่ไหมครับ ก็ปอเขาเป็นคนขับรถของผม แล้วผมก็อยู่ในรถคันนั้นด้วย แล้วคุณหมิวเขาจะไม่เรียกว่าท่านประธานได้ยังไงล่ะครับ คุณนี่มันเด็กน้อยใส่ซื่อจริงๆ
นี่มัน มัน มัน ท่านประธานคะท่านประธานเล่นอะไรแบบนี้ทำไมคะ แต่จริงๆฉันก็พอจะเดาออกเลยค่ะว่าคุณคือประธานเป็นไงบ้างคะฉันแสดงได้เนียนไหมคะ
หน้าไม่อาย คุณนี่มัน พอเห็นปอขับรถตุ๊กๆหน่อยคุณก็ดูถูกเหยียดหยามเขาและพอมีผู้ชายขับรถหรูมา คุณก็ไปกับเขาหน้าตาเฉย และพอยิ่งคิดว่าเขาเป็นประธานนะคุณก็เปลี่ยนกลับจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย คุณนี่มันผู้หญิงหน้าเงินจริงๆ
ไม่ใช่นะคะก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันตามน้ำคุณอะ
พอเถอะครับคุณวาด ผมอยู่ด้วยทุกๆสถานการณ์แหละครับทำไมผมจะไม่รู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน นี่ถ้าตั้งแต่แรกคุณไม่ดูถูกปอว่าเป็นแค่คนขับรถตุ๊กๆผมอาจจะชอบคุณไปแล้วก็ได้ แต่อย่างว่า คนแบบคุณนี่ ถ้าผมหลงไปคบด้วยสักวันคุณเจอคนที่รวยกว่าคุณก็ไปกับเขาแน่นอน เพราะผู้หญิงอย่างคุณมันผู้หญิงหน้าเงิน ไปกันเถอะนายปอ
เฮ้ยท่านประธานรอผมด้วยครับ
นี่ นี่ด่าฉันจบแล้วก็เดินหนีฉันไปแบบนี้เหรอไม่ได้นะ เอ้าแล้วใครจะจ่ายค่าอาหารแล้วเนี่ยใคร ทำไงดี
จบสักที
โอ้ยเดินจะช้าหน่อยสิท่านประธาน
ในที่สุดก็หลุดพ้นจากใจผู้หญิงหน้าเงินนะสักที นี่นายปอ นายช่วยพาฉันไปนั่งรถเล่นหน่อยสิ ไหนๆก็เช่ามาแล้ว ฉันอยากลองนั่งสักครั้งนึงอะ จะได้ผ่อนคลายจากผู้หญิงคนเมื่อกี้ด้วย
ครับครับท่านประธาน ขึ้นเลยครับ
โอเค
จับดีๆนะ
เออ ซิ่งเลยไปไปนายปอไป เฮ้ย เฮ้ยมีความสุขจังเลยเว้ย